ค่ะอย่างที่สัญญาไว้นะคะ ว่าเราจะถ่ายคลิปอีกนะ สอนทำน้ำยาทำสไลม์จิ้มฟิน ที่ขอมาจากสตังนะคะ สตังคิสโอเคมาเริ่มทำกันเลยก่อนแรกนะคะ มาดูวัสดุกัน สบู่ลัก สบู่ลักนะคะ หรือ บี ไนน์ เนาะ แล้วก็อันนี้ ผงบอแรกค่ะ อันนี้แบ่งซื้อกับเพื่อนมาสิบบาทเพื่อนขายให้เยอะมากนะคะ แล้วก็มีเอ่ม กาวที่จะทดสอบในการทำนะคะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่า อันนี้น้ำเปล่านะ แล้วก็ที่ตวงนะคะ ที่ตวงอันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ แต่เรา ใช้นะ เพราะว่า เรา ชอบเทน้ำปวดลงไปเลยนะคะ โอเค งั้นมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ตวงเราจะเป็นช้อนแบบนี้นะคะ เทน้ำถ้ามีช้อนแบบนี้ก็สองช้อนนี้นะคะ ประมาณนั้น เพราะเราจะไม่ทำเยอะ เพราะมันใช้แบบประหยัด เพราะเรามีอยู่แล้วนะคะ สองช้อนเลย เทไปนะคะ แบบนี้ สองช้อน เทไปสองช้อนค่ะ เทสองช้อนเสร็จปั๊บนะคะ ให้นำ เอาไปเก็บทำไมล่ะเนี่ย ให้นำไม้นะคะ ที่เราใช้เป็นอุปกรณ์คนนะคะ จุ่มลงไปในน้ำแบบนี้ แล้วก็เปิดฝากระปุกบอแรกไว้ แล้วก็เอาไปจิ้มนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วแต่นะคะ ว่าคนชอบเข้มข้นหรือไม่เข้มนะคะ เราชอบแบบนี้นะคะ โอเค และทีนี้นะคะ สบู่หาย อ๋อ สบู่อยู่นี่ เราชอบแบบนี้นะคะ โอเค ก็ใส่สบู่ลักลงไปค่ะ อันนี้นะคะ ถ้ามีแชมพูแบบใสก็ใส่ได้นะคะ แชมพูก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะจิ้มฟินเหมือนอันนี้หรือเปล่า ใส่ไปประมาณ ประมาณไหนล่ะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นช้อนตักเค้กใช่ไหม นี่ช้อนตักเค้กแบบนี้ ก็ประมาณ สองช้อน หนึ่งช้อนนะคะ ประมาณนั้น ได้ไหม หนึ่งช้อนได้ไหม โอเค ประมาณหนึ่งช้อนเนี่ยแหละค่ะ สองหนึ่งปลายนะคะ สองหนึ่งปลาย นี่ อุ้ย ใส่ลงไป ลงไปก่อน แล้วก็คนให้เข้ากันเลย ค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันทุกอย่างให้เข้ากัน หรือว่าใครจะใส่ขวดแล้วก็เช็คก็ได้นะคะ อันนี้เราคนให้เข้ากันก็แล้วกันเนาะ ตีเลยค่ะ แล้วเดี๋ยว เรารอให้ฟองมันตกตะกอนนะคะ แค่นี้ค่ะ แต่เราต้องคนให้เข้ากันก่อนนะ ถ้าอยากทำเป็นน้ำมุกก็ใส่อายแชโดว์ลงไปนะคะ ก็ได้เป็นน้ำมุกแล้วจะมุกมากๆเลย เพราะว่า อันนี้ก็มุกอยู่แล้วนะคะ ลักก็มุกอยู่แล้ว สูตรนี้นะคะ ถ้าทำกับ กาวน้ำใสก็จะเป็นออกมุกๆนะคะ แต่ถ้าเราทำกับกาวน้ำขุ่นจะไม่เห็นว่ามันเป็นสีมุกเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาพาทดสอบกันเลยค่ะ ว่าเราจะทำสไลม์สูตรของเพื่อนได้หรือเปล่า มาเลย มาทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ ถ้วยผสมอีกเช่นเดิมค่ะ กาวเหมือนเดิม สบู่ลักเหมือนเดิม และน้ำยาทำสไลม์ที่เพิ่งสอนไปเมื่อกี้นี่นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกประการ ขอสูตรนี้ โอเค มีน้ำด้วยนะ เพราะว่าอันนี้ มันอันนั้น เทกาวให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้นะคะเราทำนิดเดียวเราไม่ได้ทำเยอะเนาะ ใส่สีอะไรให้เรียบร้อยแต่เราไม่ใส่นะคะ ให้ใส่น้ำลงไปตามปริมาณที่ เท่าปริมาณกาวเลยมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราใช้เป็นกาวน้ำใสเยอะและกาวน้ำขุ่นน้อยนะคะ ก็เลยจะใช้น้ำแทนกาวน้ำใส โอเค เปิดมาเลย ก็ใส่ไปค่ะ ใส่ไป ใส่ไปนะคะ โอเค เสร็จปั๊บก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากัน โอเคเลยแหละ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็ได้แล้วนะ เสร็จปั๊บนะคะ ให้เราใส่สบู่ลักลงไป ลักลักนี่ลัก มองไม่เห็น ลักนะคะ อันนี้แม่เราไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยเอามาใช้นะคะ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็คนก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่เพิ่มอีก อันนี้นะคะ ในตัวกาวนี้ใส่ไปประมาณ สองช้อนนะคะ เพราะว่าเราจะให้มันแบบว่านิดนึงนะ ใส่อีกเพื่อให้มันได้ประมาณสองช้อน โอเคใส่ไปประมาณสองช้อนนะคะสองช้อนที่เราบอกนะ เสร็จแล้วนี่ เออ ขอโทษค่ะ ขออภัยนะคะ เสร็จแค่ตัวกาว มาใส่น้ำยากันเลย น้ำยาเรารอให้มันตกฟองไม่ได้แล้วนะ ก็ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนเค้กเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งช้อนเค้กถือว่าเยอะนะ เพราะว่าเราทำไม่เข้มข้น หนึ่งช้อนเค้กนะคะ แล้วคนให้เข้ากันเลย อาจจะเป็นแบบนี้นิดนึงนะ นะคะ คนให้เข้ากัน คนแบบนี้ อาจจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้จะออกชมพูนะคะ เพราะว่า เราสบู่เราเป็นสี มุกชมพู กลิ่นกุหลาบนะคะ โอเค ฝาหนึ่ง เอ้ย ช้อนหนึ่งไม่พอค่ะ ต้องใส่อีก แต่ว่าเราต้องคนไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ สูตรนี้ work มากเลยนะ เราชอบมากเลย สูตรของเพื่อนเราอาจจะซ้ำใครนะคะ ก็ ต้องขอโทษแทนด้วย เพราะว่า สูตรเนี้ย สอนทำอ่ะ เราไม่ค่อยได้ไปเห็นของคนอื่นเขาทำกันนะคะ ก็ ขออภัยนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ คลิปหน้าสัญญาแน่นอนว่าเราจะ เอิ่มรีวิว เค้กไอติมพร้อมกับรีวิว โต๊ะทำสลามโต๊ะอะไรของเรานะคะ สตังค์ขออีกเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีใครขอนอกจากสตังค์นะคะ โอเค โอเค เสร็จแล้วนะคะ นี่ แบบนี้ อุ้ยยืดอะ ยืดแบบจิ้มฟินนะคะ ตอนแรกของบางคนทิ้งไว้นานอาจจะไม่เข้มข้นเราก็เป็นนะคะ ก็เลยปรับจากน้ำยาบอแลกธรรมดาเป็นน้ำยาบอแลกสูตรนี้แทนนะคะ แต่มันจะไม่ใส เท่านั้นเอง โอเค ขอเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ โอเค ขอเก็บอุปกรณ์ก่อน น้ำยาก่อน นี่นุ่มนะคะนุ่ม แต่ติดมือนิดนึงแหละ คือแบบเขายังไม่เข้มเจ้มจนมาก แต่เราชอบนะ ไม่เจ้มจนมากนะคะ ชอบ คือเราจะชอบเวลาเล่นสลามนะคะ จะเอาน้ำใส่ แก้วน้อยๆนะคะ หยดใส่มือ ก่อน แล้วก็เพื่อให้มือไม่แห้งเลยค่ะ ก็ แปะแปะแปะอย่างเงี้ยนะคะ ก็สลัดนิดนึงแห้งหรือไม่แห้งนะคะ แต่มันก็จะติดมือนี่มันมุกอะ มันมุกอะค่ะ มันมุก มุกเพราะว่า เราใส่ไปสอง มุกมาก เพราะเราไม่ได้ใส่สี มุกมากอะ มุกเลยนะคะ ในกล้องอาจจะไม่มุก อาจจะเป็นขาวๆเฉยๆ แต่ของจริง มุกสุดๆ เคบอกเลยนะคะ สำหรับสูตรของเพื่อนเราดีนะคะ ดี ดีเลยแหละ ดีทำง่ายนะคะ ดีแล้วก็ทำง่าย แต่ว่าอาจจะไม่มีน้ำยาคอนแทคนะคะ ก็ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อกันนะคะทำตามเราได้เลย โอเคทำตามได้เลย นี่จะขอนะคะ ใส่ น้ำยาทำสไลม์เพิ่มอีกช้อนหนึ่ง เพราะว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ คนเลย คนค่ะ คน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  ประมาณนี้ค่ะ เอาออกมาเลยเพราะว่าฟองมันเยอะ เราไม่ชอบให้ฟองมันเยอะนะคะ เรา แบบว่าสูตรไหนฟองมันก็เยอะอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่สูตรนี้นะคะ ถึง ฟูขนาดไหนนะคะ ฟองก็ไม่เยอะ ค่ะฟองก็ไม่เยอะ ฟูนะคะ แต่ฟองไม่เยอะ ดีมากนะคะ สูตรนี้เนียน นุ่ม สมกับชื่อมูสโยเกิร์ตค่ะ ใส่โฟมอีกไหม ใส่ ถ้วยก็คนอีกรอบหนึ่ง โอเค อย่าลืมไปติดตาม channel คิสสตางเอ้ยสตางคิสด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม channel ของเราด้วยนะ โอเค ลาไปก่อนนะ